สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเสียวสุดเฟี้ยวอย่างเกม Secret Flasher Manaka นะครับ เป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนขี้เงี่ยนขี้ yes แบบเราจริง ๆ ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ช่องคาร์บอยได้เปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากว่าใครอยากจะสนับสนุนคาร์บอยให้คาร์บอยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือนให้กับคาร์บอยได้เลยนะครับ นอกจากจะได้เป็นกำลังใจให้คาร์บอยแล้วเนี่ยยังได้ยศเท่ๆไว้แอคสาวใน Discord ได้อีกด้วยนะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆครับเกมนี้เนี่ย kink ของเขานะคือการที่ชอบโชว์นะครับแบบเอ้ยไงเห็นไหมโชว์ปุ๊บน้องก็ตื่นเต้นนะตาโตนะครับพอเรากดโชว์เพิ่มอีกเนี่ยน้องเนี่ยเริ่มตาโตแล้วตื่นใจนะครับผมเนี่ยเห็นไหมยิ้มเลยนะครับเกมจะเป็นสไตล์นี้ฮะคือน้องเป็นคนโรคจิตที่ชอบโชว์นะซึ่งเราเนี่ยก็ต้องพาน้องๆเนี่ยไปทำภารกิจตามที่ต่างๆนะครับซึ่งเกมเนี้ยผมชอบมากเลยอย่างแรกคือเกมมันค่อนข้างที่จะปรับแต่งได้อย่างอิสระมากๆนะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูเห็นไหมเกมเนี่ยอนุญาตให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้อย่างลึกซึ้งและอิสระมากๆนะ ตั้งแต่ส่วนสูงนะครับ หัวอย่างเงี้ย คออย่างเงี้ยเฮ้ยนะ หรือจะเป็นแบบหนุ่มนมอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ คือแบบสุดมากนะ ถือว่าค่อนข้างเฟี้ยวเลยเห็นป่ะโอ้ยดูสิอะเฟี้ยวไหมเฟี้ยวนะครับ ถือว่าเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยเขาทำมาสุดมากเกมนี้นะแต่ขออนุญาตนะครับกลับสู่สภาพเดิมก่อนนะ คือรับไม่ได้นะครับ แบบเมื่อกี้คือไม่ไหวจริงนะซึ่งพี่เนี่ยชอบผู้หญิงตัวสูงๆนะครับก็จะใส่ไปสัก 177 ไปนะ แล้วก็หนุ่มนมเนี่ยนะสัก 85 ไปนะครับผมประมาณนี้นะกำลังดีเลยนะจริงๆนะใครปรับเก่งนะแคปมาโชว์ได้ใน Discord นะอยากเห็นเหมือนกันนะพี่เชื่อว่าเกมนี้มันปรับได้อิสระเว้ยคนที่แต่งตัวเก่งๆเนี่ยเฟี้ยวแน่นอนนะเกมนี้นะ ประมาณนี้นะคือจุดขายของเขาในเรื่องของการปรับแต่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย gameplay ของเขาก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะทุกคนนะ gameplay คือประมาณไหนพี่ประมาณว่านี่เลยเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ gameplay คือให้เราเนี่ยมาโชว์เสี่ยวตามสถานที่ต่างๆเว้ยซึ่งเกมนี้เราสามารถเช็คได้ว่า mission คืออะไรนะให้กด tab ขึ้นมาแล้วกดไปที่ mission นะคุณสามารถมาดูได้เลยว่าโอ้แต่ละ mission เป็นยังไงนะซึ่ง mission เหล่านี้เนี่ยมันจะ reset ทุกๆครั้งที่มึงออกจากบ้านนะครับเอาไว้ฟาร์มนั่นแหละนะฟาร์มเอาอะไรอ่ะฟาร์มเอา RP ไงเอา RP มาทำอะไรอ่ะมาซื้อเสื้อผ้าหน้าผมแต่งนู่นแต่งนี่ได้หมด RP สำคัญมากนะทุกคนครับนอกจาก RP ที่สำคัญแล้วมีอะไรที่สำคัญอีกเหรอพี่ก็จะมี EXP ไงนะครับคือ rank point rank เนี่ยเอาไว้ทำอะไรล่ะจ๊ะพี่จ๋าเอาไว้ปลดล็อกตามขั้นต่างๆไง อย่างพี่เนี่ยพี่อยู่ขั้นสูงสุดแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างเฟี้ยวพอตัวนะครับแต่แน่นอนว่าพี่ไม่ได้เล่นเองนะพี่ใช้สูตรโกงนะครับซึ่งท้ายคลิปเนี่ยก็จะสอนการใช้สูตรโกงด้วยเผื่อใครที่เป็นคนที่ขี้ yes แต่ไม่มีเวลาเล่นนะก็ตามนั้นนะครับเรามาพูดถึงการ เล่นแบบไม่ใช้สูตรโกงก่อนเนาะเผื่อคนที่แบบเขาชอบเล่นเขาเป็นสายเกมเมอร์ไงเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะสายเกมเมอร์ฟังทางนี้นะครับให้เราเนี่ยทำตาม quest ที่มีให้อย่างที่ผมบอกไปใน mission นะให้อ่านนะดูเอ้ยมันมีอะไรให้เราทำอะไรบ้างยังไงก็ว่านไปนะครับซึ่งวิธีการเล่นก็คือเนี่ยไปทำ quest ต่างๆนานานะครับโดยที่ห้ามให้เขาจับได้ ถ้าเขาจับได้ก็ซวยไงครับ game over นะก็ต้องเริ่มใหม่นะแต่เกมนี้ over ไม่เสียหายอะไรมากครับเต็มที่ก็แค่ กลับไปเริ่มใหม่นะไอ้พวก RP ที่เราหามาได้ก่อนหน้านี้ก็จะโดนลิฟคืนประมาณนี้ฮะไม่มีอะไรมากแล้วก็เริ่มใหม่นะแรกๆก็อาจจะยากหน่อยแนะนำนะใครที่เป็นคนขี้ yes และไม่อยากโกงแต่ยังอยากเล่นอยาก enjoy ให้เล่นโหมด normal เอ้ยโหมด easy สินะครับเพราะเกมนี้มันมี easy normal นะให้มึงเล่นโหมด easy นะจะได้ไม่ต้องเครียดมากนะครับเพราะเกมเนี้ยเอาจริงนะค่อนข้างยากพอสมควรนะครับนะ gameplay ค่อนข้างยากพอสมควร ใครที่ไม่เฟี้ยวนะเป็นคนที่ขี้เงี่ยนขี้ yes ไม่มีเวลาเล่นแต่ไม่อยากโกงนะแนะนำไว้ให้เล่นโหมด easy เท่านั้นนะครับซึ่งวิธีการเล่นเดี๋ยวพาไปเล่นเลยเมื่อกี้พลาดเนาะต้อง sorry ด้วยจริงๆนะครับวิธีการเล่นอะเอาหลักๆนะครับคุณก็โชว์บนแสงไฟนะเปิดโชว์เลยนะเปิดตูดด้วยกดตัว Q นะครับก็โชว์ไปเลยนะครับฉันมีของดีนะกลางแสงไฟนะครับแค่นี้ก็สังเกตด้านขวาบนเห็นไหมนี่คือตาราง quest ที่กำลังเดินนะครับถ้ามันเต็มหลอดเมื่อไหร่ก็คือได้เงินนะครับตามนั้นเลยวิธีการเล่นง่ายมากนะแต่ถามว่ามันยากตรงไหนล่ะมันยากตรงที่ว่าบาง quest นะทุกคนครับมันเหี้ยมากๆนะครับบาง quest นะมันค่อนข้างที่จะเหี้ยมากๆมันทำยากนะครับและเงินเนี่ยมันก็ให้น้อยไงเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องทำ quest เยอะๆนะครับแต่ผมมีเทคนิคนะมีเทคนิคมาบอกทุกคนนะครับให้ทุกคนสังเกตที่ compass หรือเข็มทิศด้านบนนะครับเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับสี่เหลี่ยมแล้วก็มีสัญลักษณ์แบบชิโบชิเบะไปทางนั้นนะนั่นคือประตู warp นะซึ่งไอ้ประตู warp เหล่านี้ต้นเกมนะอาจจะยังไม่ปลดล็อกแต่ถ้ามึง level up เรื่อยๆเดี๋ยวมันจะปลดล็อกนะครับซึ่งเคล็ดลับของผมคือให้มึงฟาร์มตามสถานที่เดิมก่อนฟาร์มให้เสร็จฟาร์มเสร็จปั๊บช่างแม่งเลยเปลี่ยนสถานที่นะครับให้เดินไปสถานที่อื่นนะอย่างผมเนี่ยผมจะวิ่งไปให้ดูนะครับเห็นไหมให้วิ่งไปเลย แป๊บดิรอวิ่งแป๊บนึงนะน้องนะวิ่งไปนะครับ พอวิ่งไปปุ๊บ ทีเนี้ยไอ้ quest ต่างๆนานาที่เราทำไปก่อนหน้านี้เห็นปะ มันก็ reset นะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเขาจะแยก quest ออกตามสถานที่ต่างๆแทนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมมันจะประมาณนี้ให้มึงไป grinding ในสถานที่นี้พอเสร็จปั๊บมึงก็ต้องย้ายไป grinding ไปฟาร์มที่สถานที่อื่นเรื่อยๆกันไปประมาณนี้นะวิธีเล่นแต่ความใจดีของเขาเนี่ยคือมันมี fast travel นะครับมันมี warp ไงนะมึงก็สามารถที่จะแบบฟาร์มเสร็จปุ๊บแล้วก็ warp ไปเลย warp ไปเลย warp ไปฟาร์มที่อื่นประมาณนี้นะนี่คือวิธีเล่นนะเช่นเคยครับให้เช็ค mission ทีๆจะได้รู้ว่ามึงต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับตามนี้แล้วกันนี่ถือว่าเป็นวิธีการเล่นแบบ basic เลยไม่ใช้สูตรโกงนะเทคนิคก็อย่างที่ว่าไปฟาร์มที่นี่เสร็จปั๊บมึงก็ไปฟาร์มที่นั่นอื่นที่นู่นที่นั่นก็ว่าไปนะจริงๆพี่เล่นมาค่อนข้างนานนะพี่ยังไม่รู้เลยว่ากดโพสต์ยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะอยากรู้ว่ามันกดโพสต์ยังไงเพราะมันมีบาง quest ไงเห็นไหม perform a pose action while flashing เนี่ยกูอยากรู้ว่ากูต้องไปโพสต์ตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะจริงๆแล้วนอกจากโชว์อย่างเดียวนะมีระบบการใช้ของเล่นด้วยนะทุกคนนะให้กดตัว I ขึ้นมาเนาะมันก็จะมี adult toy นะพี่จะไม่กดนะ <laughs> ถ้ากดก็ตามนั้นนะก็อาจจะเหลืองนะครับเผื่อแดงนะซึ่งวิธีการเล่นก็เนี่ยเห็นไหมเราก็ใช้ของเล่นเข้ามาร่วมด้วยจะได้เพิ่มเงินเพิ่มทองอะไรก็ว่าไปนะทุกคนครับเสื้อผ้าก็มีผลนะเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ร่วมด้วยนะครับอย่างสมมติเนี่ย เซต succubus เนี่ยเขาก็จะเพิ่มเนี่ยเห็นไหม detection risk นะประมาณนี้ก็ว่าไปอย่างชุดที่พี่ใส่นี่เป็นชุดแม่ชีใช่ไหมก็จะเพิ่ม detection risk บวก 3% อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไปลองเล่นดูกันได้นะระบบถือว่าทำออกมาดีด้วยข้อดีข้อเสียก็อย่างที่บอกไปคือภาพสวยน่ารักนะสายอนิโมะชอบกัน gameplay ก็สนุกด้วยนะแอบจะมีรู้สึกน่าเบื่อนิดนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใส่สูตรโกงเข้าไปก็ไม่น่าเบื่อแล้วนะภาพสวย gameplay สนุกประมาณนั้นนะครับใครอยากเล่นก็ไปลองหาเล่นดูกันได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการใส่สูตรโกงเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ในโปรแกรม Cheat Engine เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตของผู้สร้างไว้ให้ตรงหน้าจอเลยนะเพราะเราต้องให้เครดิตเขานะครับเขาใจดีอุตส่าห์สร้างมันขึ้นมานะซึ่งวิธีการใช้งานง่ายๆฮะให้คลิกไปตรงที่ตรงนี้นะสี่เหลี่ยมตรงนี้นะสีฟ้าๆนะกดไปเลยครับแล้วคลิกไปที่ชื่อเกมนะครับกดไปเลยครับแล้วกด yes นะครับสำหรับคนขี้ yes ต้องกด yes เท่านั้นหลังจากนั้นกด enable this นะครับทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีหน้าตาต่างๆนานามากมายที่คล้ายๆกับ Roommate นะครับอย่างแรกครับให้คลิกไปที่ gameplay นะครับในหมวดหมู่ gameplay นะทุกคนครับมันเหมาะสำหรับคนขี้ yes ที่ไม่อยากจะโกงมากอยากจะควบคุมเกมให้มันง่ายขึ้นตามแบบฉบับของตัวเองแต่ไม่อยากถึงขั้นที่จะโกงแบบควยถอกอะไรขนาดนั้นนะก็ให้มาใช้สูตรโกงตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีสูตรโกงมากมายอย่างเช่นแบบว่าทำยังไงก็ไม่โดนจับได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้นะ no suspicion max นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูเลยเห็นไหมทีนี้ผมเปิดโชว์เลยนะเปิดโชว์หลาเลยนะยืนต่อหน้าผู้ชายนะครับเห็นไหม ผู้ชายก็จะแบบเอ้ย ทำเหี้ยอะไรมึงวะทำไมทำตัวแลดล่านดอกทองขนาดนี้นะซึ่งเราไม่ต้องสนใจครับเพราะมันจะไม่จับได้อยู่แล้วไงเข้าใจไหมเก็ตปะตามนั้นนะครับซึ่งสูตรโกงเนี่ยมันทำได้อีกเยอะเลยนะไปลองเล่นกันดูนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะ ทีนี้ครับไปที่หัวข้ออื่นนะ player stat นะครับ player stat นี้จะเกี่ยวกับค่า status ของตัวละครหลักเราเลยนะส่วนหัวข้อถัดไปนะพี่มองว่าสำคัญมากๆนะครับเหมาะสำหรับคนขี้เงี่ยนขี้ yes ไม่มีเวลาเล่นและอยากจะเข้าสู่โหมด yes ทันทีนะครับให้ใช้หัวข้อนี้เป็นหลักเลยนะครับด้านบนสุดเป็น RP นะครับนี่คือจำนวนเงิน RP ทั้งหมดที่มึงมีถ้ามึงขี้เกียจฟาร์มมึงก็มาแก้เลยเป็น 999เขาว่านไปด้านล่างนี่คือค่า EXP นะครับเป็นค่า rank point มึงขี้เกียจฟาร์มมึงก็มาแก้เลย 999เขาว่ากันไปนะครับส่วนด้านล่างสุดไม่ต้องไปยุ่งมันนะเพราะว่าถ้าเรายุ่งกับหัวข้อที่2เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นละที่จะต้องมายุ่งกับมันแต่บางคนนะโอ้ยรู้สึกว่าอยากจะเหมือนกับว่ากลับไปเล่นเลเวลที่มันต่ำลงก็สามารถมาเปลี่ยนได้อย่างตอนนี้ผมอยู่ Apex Flasher ใช่ไหมเป็นเลเวลสูงสุดนะผมอยากกลับไปเป็น Pervert ก็ทำได้นะครับก็ประมาณนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เหมาะสำหรับคนที่ขี้เงียนขี้ yes และไม่มีเวลาเล่นนะครับอย่างเงี้ยผมแก้ไปทั้งหมดเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมโชว์ไปเห็นไหม999หมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะกลับบ้านนะครับจะกลับบ้านโชว์ให้ดูเลยว่า สูตรโกงมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็กดวาร์ปกลับบ้านได้เลยนะครับ เกมนี้อย่างดีนะที่มันมีระบบวาร์ปนะ ไม่งั้นเนี่ยเดินกันหัวข้อเสื่อมนะครับพอเห็นไหมกลับบ้านปุ๊บเกมก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงได้เงินมา999อะไรก็ว่านไปเห็นไหมเห็นขวาล่างไหมเงินผมเนี่ยก็จะแบบเบิ้มสะบึ้มนะครับเลเวลก็จะตันนะ EP ก็จะตัน ทีนี้มันก็จะสามารถเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปถลุงได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการซื้อของก็ตามนี้นะเห็นไหมก็ซื้อไปเลย มีอะไรซื้อได้ก็ซื้อไปนะครับ สามารถซื้อได้หมดทุกอย่างเลยนะ ก็ประมาณนี้เนาะติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์ถามด้านใต้ได้นะ ส่วนตัวพี่ว่าเป็นเกมที่สนุกเล่นสนุกนะลองไปหาเล่นกันดูนะครับ อย่าลืมนะใครรู้วิธีโพสต์ก็คอมเมนต์ด้านใต้นะ อยากโพสต์เป็นวะนะ อยากโชว์เสี่ยวนะครับ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ้ยลืมบอกไปสูตรโกงมาเอาได้ใน Discord นะ พี่จะไม่ลงใน YouTube นะเดี๋ยวช่องพี่จะโดนคอยถอกได้นะครับ มันไม่คุ้มเสี่ยงนะครับ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย